พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจ พร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ
สำหรับในประเด็นแรกก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องกฎหมาย ปลาจะพูดอยู่ในทุกๆวันเสมอ นั่นก็คือเรื่องปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในฤดูหนาวแล้วของประเทศไทย ซึ่งจะสิ้นสุดในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้า 2567 พูดง่ายๆเรายังมีระยะเวลาถึง 2 เดือนกว่าที่เป็นช่วงฤดูหนาวที่มีผลกระทบเกี่ยวกับ PM 2.5 เป็นอย่างมาก เพราะเป็นช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 จะทำร้ายร่างกายมนุษย์ได้มากที่สุดเลยในช่วงฤดูหนาวนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่จะมาพูดคุยกันในเบื้องต้น หรือถ้าเกิดใครมีญาติพี่น้องเพื่อนสนิทอยากจะพูดคุยเรื่องฝุ่น PM 2.5 เนี่ย เอารายละเอียดที่สวท.ปัตตานีของเราได้พูดไปในแต่ละวันเนาะที่ปลาจัดรายการเนี่ยได้พูดคุยเรื่อง PM 2.5 ไปพูดคุยกันได้นะคะ มาดู คำแนะนำ ในการปฏิบัติตนสำหรับประชาชนเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนค่ะ คือ PM 2.5 ในบรรยากาศ ถ้าเกิดว่าระดับ PM เฉลี่ยใน 24 ชั่วโมง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยมันอยู่ที่ 51 ถึง 90 บอกเลยนะคะ มีผลต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นหากท่านจำเป็นต้องออกนอกบ้านต้องสวมหน้ากากป้องกัน PM 2.5 และให้เปลี่ยนการออกกำลังกายถ้าท่านอยากออกกำลังกายต้องออกกำลังกายในที่ไม่มีฝุ่นละอองค่ะเฝ้าระวังหรือสังเกตอาการผิดปกติของตนเองด้วยหากมีอาการไอบ่อยหายใจลำบากหายใจถี่หายใจไม่ออกหายใจมีเสียงวีดแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก ใจสั่นคลื่นไส้เมื่อยล้าผิดปกติหรือวิงเวียนศีรษะให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ นอกจากนั้น หากว่าเป็นเด็กเล็กล่ะหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวที่เรียกว่าบุคคลเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยหากมีอาการผิดปกติเช่นไม่ว่าจะเป็นไอบ่อยหายใจถี่หายใจลำบากหรือเจ็บหน้าอกอะไรแบบนี้นะคะท่านต้องรีบไปพบแพทย์เลยผู้ที่มีโรคประจำตัวควรเตรียมยาที่ท่านกินอยู่ด้วยและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับตัวท่านเองเนี่ยไปเลยค่ะไปโรงพยาบาลพกพาไปด้วยเสมอนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเหมือนคนที่อาจจะเป็นโรคอ้วนนะเนาะแล้วก็เป็นหอบหืดบางทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องใช้เครื่อง CPAP จะเป็นเครื่องช่วยหายใจขณะนอนหลับเป็นเครื่องเล็กๆนะเวลาท่านจำเป็นต้องไปอบรมไปทำงานไปอะไรที่ไหนไปเรียนอะไรยังไงนะคะท่านพกไปเลยแล้วก็ ครอบจมูกตอนนอนมันจะเป็นการเพิ่มระดับออกซิเจนในขณะนอนหลับซึ่งจะหยุดภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับได้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวช่วยเหลือเราในการหายใจถ้าเกิดว่าเรามีผลกระทบได้รับฝุ่นละออง PM 2.5 เข้ามานะคะและคราวนี้ถ้าเกิดว่าระดับค่าเฉลี่ย PM 2.5 เกิน 91 ขึ้นไปล่ะ 91 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะบอกเลยมีผลต่อสุขภาพโดยตรงเลย ถามว่าอันดับแรกต้องทำอะไร ลดหรืองดเว้นเลยค่ะการทำกิจกรรมนอกบ้านหากจำเป็นต้องออกนอกบ้านควรสวมหน้ากากอนามัยป้องกัน PM 2.5 อย่างเช่น N95 หรือถ้าเกิดเป็นอนามัยปกติใส่ซ้อน2ชิ้นค่ะ งดการออกกำลังกายกลางแจ้งให้เปลี่ยนมาออกกำลังกายในที่ไม่มีฝุ่นละอองอย่างเช่นเข้ายิม หากมีอาการผิดปกติเช่นไอบ่อยหายใจลำบากหายใจถี่หายใจไม่ออกหายใจมีเสียงวีดแน่นหน้าอกเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ ที่สำคัญ สำหรับกลุ่มบุคคลเสี่ยงเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะเกี่ยวกับปอดอย่างเช่นปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือหอบหืด อะไรแบบนี้ท่านต้องงดออกจากบ้านนะออกกำลังกายในที่กลางแจ้งห้ามเลยค่ะอยู่แต่ในบ้านถ้าต้องออกนอกบ้านให้สวมหน้ากากอนามัย PM 2.5 ทุกครั้งเช่น N95 หากมีอาการผิดปกติเช่นไอบ่อยหายใจลำบากเหมือนเมื่อสักครู่เนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรเตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นอย่างน้อย5วันคือเตรียมเอาไว้บางทีเนี่ยเรา ติดขัดตรงนี้ไม่ได้จัดยาไว้อย่างเงี้ยเราต้องกินแล้วลำบากท่านเตรียมใส่กระปุกยาเนาะ มันจะเป็นอาทิตย์เนาะ7วันน่ะท่านทำชุดยาของท่านเนี่ยใส่กระปุกไว้เลยจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเตรียมเอาไว้เตรียมไว้เพื่อ ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องไปไหนจริงๆแล้วก็ยาแนะนำว่าให้เอาแช่ตู้เย็นนะคือยาไม่ใช่ไปแช่ช่องฟรีซนะคุณผู้ฟังยาเป็นฟรีซเข้าเป็นน้ำแข็งฟรีซใช้ไม่ได้คือยาเวลาที่มันโดนความร้อนมันจะเสื่อมประสิทธิภาพแล้วก็มันจะทำให้เม็ดยาเปลี่ยนสีแล้วก็ ยาอาจจะ เปื่อยตัวยามันเปื่อยหรืออาจจะเป็นพิษได้ในบางยาบางตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านทำใส่กระปุกไว้แล้วเนี่ยท่านเอาไปแช่ตู้เย็นแต่แช่ตู้เย็นในช่องที่มันโดนความเย็นแบบปกติไม่ใช่ระดับเย็นเจี๊ยบอะไรแบบนั้นนะคะอันนี้คือแนะนำเนอะเพราะว่าปาเนี่ยทานวิตามินเยอะ ด้วยความที่ผ่าตัดกระเพาะเนอะแล้วก็ร่างกายมันผลิตวิตามินไม่ได้แล้วแล้วก็คุณหมอจะให้ทานวิตามินเยอะแล้วก็เวลาทานวิตามินป้าก็จะจัดเป็นชุดแล้วก็จะแช่อยู่ในตู้เย็นนะคะแล้วก็ใช้อย่างเช่นเซนทรัมเซนทรัมเป็นวิตามินรวมทุกสิ่งทุกอย่างปัจจัยของวิตามินเลยก็จะทานอยู่วันละ1เม็ดนะคะก็จะแช่อยู่ในตู้เย็นไม่ได้อยู่ช่องฟรีซนะอย่างที่บอกแล้วก็คราวนี้ คุณผู้ฟัง อาการผลกระทบสุดท้ายเลย ถ้าเกิดท่านยังปล่อยตัวให้เป็นบุคคลที่ได้รับ PM 2.5 ในปริมาณที่เยอะ ท่านต้องระวังโรคตัวหนึ่งเลยที่ร้ายแรงรุนแรงและเกิดขึ้นได้ นั่นก็คือมะเร็งปอดค่ะ ซึ่งมะเร็งปอดแน่นอนว่ามาพร้อมกับคำว่าเสียชีวิตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด ป้องกันคนรอบข้างให้ดีที่สุด ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็พูดคุยตามที่ สวท.ปัตตานีวันนี้เราได้แนะนำไปนะคะ นำไปพูดคุยกันได้